โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า นี่ผม Anime Battle Arena กันเหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยเองจะ cast อะไร map เดิมวะ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเกรนะฮะ ซึ่ง คือมันก็เป็นตัวละครนานแล้วล่ะ คือผมเพิ่งมาทำคลิปนะฮะ คือนัตสึเนี่ยผมทำคลิปไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเพิ่งมาทำคลิปเกย์วันนี้นะฮะ ก็ขออภัยจริงไม่เป็นไร คนอื่นเขารีวิวไปผมรีวิวช้าไม่เป็นไรหรอก มาท่านผู้ชมเรามาอยู่ในหน้าเกมนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวครั้งนี้ผมไม่รีวิว skill เกย์ให้ดูแล้วกันนะ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นจากช่องอื่นมาหลายช่องแล้วนะ ผมก็เลยจะเล่นเลยดีกว่าฮะ ผมไปอธิบาย skill ในเกมครับผมเปิดมาฮะ นี่ผมสถานการณ์ตอนนี้ ทีมปุ๊บ skill แรกคือการใช้เสกค้อนไปข้างหน้านะท่านผู้ชม skill 2คือการ เหมือนพื้นน้ำแข็งฮะทำให้ศัตรูลื่นฮะส่วน skill 3คือเป็นการปล่อยเหมือน เขาเรียกอะไรอะหนามน้ำแข็งไปข้างหน้านะฮะ skill สุดท้ายนี่เป็น skill ที่ โอเคฮะเป็น skill เสกเหมือนกันนะฮะ มา โอเคไม่โดน ซึ่ง skill อุ้ยผมโดน combo อะไม่โดนเกาะก็คือมันจะโดนเนื้อเลยอะ จะทำให้ศัตรูเลื่อนทันทีฮะเฮ้ยนี่ศัตรู AFK อย่างนี้หวานเจี๊ยบ เฮ้ยไม่นะ ดีนะทันไม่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 โอเคสวย
เออเอามาเสพยาพอดีเลย
อุ้ยนัตสึมังกร สายฟ้า นี่ผมเสกพื้นน้ำแข็งไปเสร็จแล้วก็ค้อนโอเคสวย เราก็เสกน้ำแข็งฮะเราก็ใช้ skill นี้เสกเปิ้งเนี่ยเป็นตัวที่ 2-2 แล้วเก่งมากฮะ ซึ่งแต่ผมเดาเนี่ยคือ 1-1 มันก็เก่งนะไม่ใช่ว่า 2-2 มันเก่งฮะ คือมันเก่งทั้งสองอย่างเลยอะ เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย โอเคมาผมเปิดด้วย skill เดี๋ยวผมเราพื้นฮะเสร็จแล้วก็เฮ้ยจะตายเอาจะ ตาย ถ้าเกิดได้ยินเสียงเกมดังไปหน่อยก็ขออภัยนะ โอเคมา กำลังมันๆเลยฮะท่านผู้ชมเปิดมาครับ โอเควางพื้นเขาเรียกอะไรพื้นลื่นเอ้า นัตสึทำไรนัตสึ โอเคครับผม ulti นี่มาแล้ว skill เฮ้ยกูได้ใช้ skill เฮ้ย โอเค skill หนึ่งคืออุ้ยแม่งมีคนแปลงร่าง skill หนึ่งคือ skill เหมือนเดิมนะฮะแต่แค่ damage แรงขึ้นมากๆส่วน skill ที่2ผมยังไม่ใช้แล้วกันนะใช้ skill ที่3เลย skill ที่3เป็นการยิงธนูออกไปฮะ ปึ้งไม่โดนฮะคือถ้าเกิดยิงออกไปจะทำให้ศัตรูติดแช่แข็งแป๊บหนึ่งฮะโอเคครับผมตาย มา เสร็จแล้วก็อีก skill ที่4เป็นการเรียกน้ำแข็งฟาดออกมาฮะท่านผู้ชมแล้วก็ combo เลย skill 2 ยิง สวยโดนไหมเนี่ยไม่โดน เฮ้ยมาดิมาดิเดกูแตกแม่งเป็นตัวที่แรงมากๆคือผม <laughs> หยาบเลยคือแรงมากๆเปิดมาครับแล้วก็ตึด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 โอเคเป็นตัวที่ damage แรงแล้วรัว แรงและดีอ่ะ โอเคครับผม นี่เป็นไงโหเลือดมันเกือบตายคิดเอาเหอะ พื้นน้ำแข็งโอเคเปิดด้วยนี่โอ้ยมันเทศกาลเซนโชมาผมตาย นี่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้ damage อันดับหนึ่งเกินไปเปล่า มาเปิดมาฮะ skill นี้เลยเฮ้ยนี่ครับผม เป็นตัวที่แก้ทางไอ้นี่ก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยแม่งเอ้ย โอเค เฮ้ยจะโดน combo อะไรขนาดนี้เนี่ย เซก โอเคโหแม่งกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะ โอเคครับผมเออโอ้โห แม่งเอ้ยมีคนแย่งอันดับหนึ่งแล้วผม คือตอนนี้ผมได้ยินเสียงเกมดังมากฮะ แม่งเอ้ยมาเปิดมาโฟลฮะเรียบร้อยพื้นลื่นเสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่แล้วก็ตามด้วยนี่แล้วก็ตามด้วยนี่ครับผม combo เกือบตายฮะปังตายเลยถ้าเกิดเราเข้าไปต่อยนิดนึงก็น่าจะตายเลยนะ โอ้ยนัตสึ เองจะมาสู้ข้าเหรอ มาเปิดด้วย skill น้ำลื่น โอเคลื่นหัวแตก เรียบร้อยเอ้ยขอ ulti ก่อนได้ไหมอะเท่ๆอะ โอเคเอาเท่ๆไม่ได้อะโอ้โหเปิด ulti จะเท่ๆซะหน่อยเฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะ สวยนี่ผม skill อันหล่อเท่ของผม เดี๋ยวผมปรับเรื่องเสียงก่อนนะ ตอนนี้คือโอ้โหปรับไม่ได้ฮะสุดแล้ว เสียงคือดังเลยอะแบบนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผม cast ตัวไหนก็สามารถแนะนำได้นะ ซึ่งผมก็ได้มีตัวพอสมควรแล้วล่ะแต่แค่ไม่เยอะมากนะก็คือยังน้อยฮะเป็นผู้เล่นสายฟรีตัวละครก็จะน้อยๆหน่อยนะ คือแต่ผมเล่นเกมนี้มานานมากนะเป็นแบบครึ่งปีอะคือนานอะนานจริงๆอะ นานมากกว่าไก่พันล้านตัว โอเคจึ๊บ ตอนนี้ฮะโอเคพื้นลื่น เรียบร้อย จึ๊บโอเคครับผมนี่ต่อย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 เสร็จแล้ว combo ฮะนี่ตายเลยนะโอเค มาครับผมไม่โดนฮะ ตอนนี้ <laughs> ไอ้นั่นอิจิโกะโดนลุม พื้นลื่น โอ้โหเสกช้า ping ฮะ ping นิดหน่อยคือผมไม่รู้เป็นอะไรนะคือเล่น map Anime Tower Defense เนี่ยมันชอบ ping นะฮะ หรือมัน ping ทุก map ก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเปิดด้วยครับแลนช์ เรียบร้อยโดน นี่ไงจะมาสู้จะมาสู้เรียบร้อยพื้นลื่น เสก เสกนี่ damage โคตรแรงเล่นไปครึ่งหลอดเฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ เปิดด้วยผมนี่น้ำแข็งผมไม่โดน มาดิมาดิมาสู้เปล่า แต่คือตัวเกรเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งเรื่องระยะใกล้เท่าไหร่นะ มานี่ลื่นพื้นลื่นพื้นลื่นมงหัวไปหนึ่งที แตกไหมเนี่ยไม่แตก โอเค เรียบร้อยแลนช์โอเคโดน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  ตอนนี้ โอเคฮะ จังหวะนี้ดูทรงไปก่อนเฮ้ยพื้นลื่น โอเคโดนหนึ่งโดนสองไหมเนี่ยไม่โดน อีกตัวหนึ่งโอเคมาค้อน เฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ใจเย็นๆทันจิโร่ โอเคทันจิโร่ลงมาสิทันจิโร่ เฮ้ยตัวแม่งโคตรเกรียนอะเป็นตัวสายระยะไกลที่เกรียนที่สุดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะไม่เอานะโกคูโกคู เฮ้ยโกคู ลื่นเลย ตอนนี้ทีมเรากำลังได้เปรียบอยู่นะฮะ มา โอเคครับไป let's go ไปผมเปิดมาด้วย skill Lance ก่อนเลยแล้วก็มงหัวแล้วก็ตามต่อด้วยลื่นแล้วก็ตามต่อด้วยนี่แตกแตกเหอะแตกเหอะลงมา ลงมาโอเค ulti เลย นี่เสียงเพลงแม่งก็คล้ายๆกับนัตสึเลยนะเนี่ย แตกไม่แตก โดน เปิ้งแตก combo ตึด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 โอเคตายไหมเนี่ยตายเอาไม่ตาย อิจิโก้โอ้โหอิจิโก้แม่งบังไคแล้วด้วย มา แตก สวยธนู ชิงโดน สวยฮะ จังหวะนี้ โอ้ยมันนี่นั่น แม่งเอ้ยนี่มาดิ ปึ๊บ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 สวย โอเคโดน โดนไหมเนี่ยไม่น่าโดนยิงธนูออกไปเรียบร้อยเรียบร้อยโคตรแรง skill คือ skill มันเนี่ยคือ damage 40 บวกทุกอันเลยนะ เฮ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วฮึบ ฟาดหน่อยละกัน ฟาดหน่อยแล้วก็ปั๊บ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 ตายสวย อ้าว โอ้โห ulti หมดซะก่อน แม่งเอ้ยกำลังมันเลย โอเคเปิดน้ำแข็งฮะแล้วก็ตามต่อด้วย นี่ครับผม combo คอมจอยอุ้ยเก๊กบูมไปหนึ่งที โอเคค่อนข้างมันนะตัวนี้คือผมเล่นแล้วผมติดใจมันมาก เป็นตัวที่ทั้งเกรียนทั้งโกงคือมีครบเลยอะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะ 1,500 เอง 1,500 ไม่ได้พี่ว่าไงนะไม่เอานะ
เออออกมาออกมาออกมาเสพยาพอดีเลย
อันนี้ก็ไม่เอานะ 1,500 เนี่ย โอเคโห damage เนี่ยคือ damage ติด top สวยมากเปิดมาฮะ skill 3ไปเลย โห skill 3โคตรไกลอะท่านผู้ชม แล้วก็ skill 4โอเค เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วย skill 2โอเคครับผมนี่ผมลื่นแล้วก็ฟาด ลื่นคือการลื่นเนี่ยมันสามารถโดนได้2ครั้งนะ ดูที่ผมลองดูนะโอเคสวย เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ นัตสึนัตสึอือหือ เฮ้ยใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นกันทั้งหลายวัยรุ่นอย่าเพิ่งรีบร้อนอุ้ยโดน โอเคเอาน้ำแข็งไว้ก่อนเลย จึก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 โอเคสวย โอเคปุ๊บเฮ้ยผมโดนว่ะ โดนขัด แม่งเอ้ยไหน ไหนอาจารย์คาคาชิ อาจารย์คาคาชิมาหน่อย เปิดมาฮะ น้ำแข็งลื่นโอเคตามต่อด้วยที่ skill นั้นโอ้โหแล้ว skill นั้นมันไปโดนตัวนี้ ไม่โดน ระยะค่อนข้างสั้นคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวนี้มันโดน nerf หรือเปล่าแต่ก็น่าจะโดนแหละเพราะตัวมันเกรียน นี่ผมเม่งหัวไปหนึ่งทีแล้วก็ตามต่อด้วย flow แล้วก็ตามต่อด้วยที่ launch ไม่โดนตาย ต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยคืออะโดนสวนโอ้โห damage 1,000แล้วอะ ไม่ใช่ damage ดิเป็น point ฮะเป็นคะแนน โอเคจบฮะท่านผู้ชมเรียบร้อยฮะนี่ โคตรหล่อเท่เลย โอเคท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิป เกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกย์ผู้นี้ด้วยนะ งั้นเอาเป็นว่าผมไปแล้วผมบ๊ายบายฮะ